สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องใหม่มารีวิว คือเรื่องเก๋าโจ๋ โก๋พันธุ์สวยนะครับ เรื่องนี้นะครับเป็นของสำนักพิมพ์ของเนชั่นนะครับ โดยเนื้อเรื่องครับก็จะประมาณแบบว่า ผู้ชายพระเอกของเรา เดี๋ยวเราจะอาจจะแนะนำเบื้องต้นนะครับ ว่าเนื้อเรื่องประมาณไหน พระเอกของเราผู้ชายคนนี้ครับ ก็คือไปชอบผู้หญิงคนนึง ก็คือมีรูปผู้หญิงเก็บอยู่ในกระเป๋า แล้วเกิดประสบอุบัติเหตุครับ จนต้อง พักรักษาตัวเป็นเวลา1ปี โดยทุกคนเนี่ยคิดว่าพระเอกตายแล้ว แต่ก็ได้คุณหมอท่านนี้เป็นคนช่วยไว้นะครับ ก็คือได้การทำการผ่าตัดโน่นนี่ เปลี่ยนหน้าพระเอกใหม่นะครับ กลายเป็นแบบนี้เลย ด้วยความที่เรื่องมันเกิดอย่างนี้ขึ้น เพราะว่าคุณหมอเนี่ยคิดว่ารูปถ่ายใบเนี้ยเป็นรูปของพระเอก แต่จริงๆคือเป็นรูปของนางเอกที่พระเอกชอบนะครับ ก็เลยทำให้ว่า หมอคนนี้ผ่าตัดให้เป็นหน้าผู้หญิงประมาณนั้น มันก็เลยเกิดความฮาขึ้นที่ว่าเฮ้ยทุกอย่างมันเป็นผู้ชายหมด แต่หน้าตาเนี่ยเหมือนผู้หญิงคนที่ชอบ ก็เลยทำให้ เป็น comedy love ไปในตัวด้วย แล้วพระเอกก็จะเริ่มหากลับไปหาที่อยู่เหมือนกับว่าเอ้ยบ้านตัวเองอยู่ไหนกลับไปหาที่บ้าน แต่คือที่บ้านก็ย้ายไปแล้วเพราะทำใจไม่ได้เรื่องลูกชาย แล้วก็เมื่อไปเจอกับนางเอก ก็เข้าใจผิด คิดว่าเป็นพี่สาวที่หนีออกจากบ้านไปทำตามความฝัน มันก็เลยเกิดเรื่องวุ่นวายมากขึ้นครับ ทำให้น้องสาวแบบ ที่ไม่ได้เจอกันนานคิดถึงนู่นนี่ แล้วเกิดเรื่องวุ่นวายหลายหลายอย่างในเนื้อหาเนาะ ก็ เรื่องนี้ก็ถ้าจะบอกความสนุกก็แนะนำครับ อ่านแล้วเพลินๆดี ช่วงเล่ม1เล่ม2เล่ม3เนี่ยอ่านแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยมันน่าติดตาม รู้สึกสนุกสนาน แต่ช่วง 4 5 6 นี่ก็ถามว่าเฉยๆ โดยความรู้สึกตัวเหมือนผู้เขียน เขียนไปเรื่อยๆ โดยไม่มีแบบแผนเท่าไหร่ ก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันบางครั้งมันก็เหมือน เรื่อยเปื่อยบ้าง บางครั้งก็เหมือนแบบเอ้ยจริงจังบ้าง แต่โดยรวมถือว่าสนุกครับ เนื้อหาโอเค ช่วงต่อไปเราจะเป็นช่วงการสปอยเนื้อหานะครับ สำหรับใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่าเอ้ย อาจจะไม่ได้หาอ่านหรืออะไร เดี๋ยวเราจะมาสปอยกันเลย นางเอกเนี่ย นึกว่าพระเอกเนี่ยเป็นพี่สาวที่หนีออกจากบ้านไปก็เลยทำให้ต้องอยู่ด้วยกัน จริงๆพระเอกก็หาเรื่องจะหนีแหละ แต่พระเอกมารู้ความรู้สึกในใจทีหลังว่านางเอกอะชอบพระเอก แล้วก็มารู้ทีหลังว่านางเอกอะ รักพี่สาวตัวเองมาก ก็เลยทำให้ ไม่สามารถทำให้คนที่รักตัวเองเสียใจได้ เพราะว่าพี่สาวกลับมาก็เลยรู้สึกไอ้นี่ แต่ก็อย่างที่บอกครับพี่สาวเป็นผู้ชายเนาะ มันก็จะมีความแข็งแกร่งเหมือนเดิม พระเอกปกติเป็นคนแข็งแกร่งอยู่แล้ว เรื่องต่อยตี มันก็เลยทำให้ ก็มี skill นี้ด้วย อ่ะ มันก็จะเป็นเรื่องเหมือนวัยเก๋าโจ๋นู่นนี่ไป ประมาณนี้เลย ก็จะมีเรื่องวุ่นๆระหว่างอาจารย์ที่นี่ แต่คือมันเป็นผู้ชายไง มันก็ไม่ได้สนใจอาจารย์ หรืออาจจะเป็นเรื่องของมีอะไรอีกอะ นี่ฉากสวีทนิดหน่อย เรื่องของที่แบบมันไม่มีหน้าอก ก็ ใส่ซิลิโคนเติมนู่นนี่ แต่เหมือนกับมันก็เป็นแบบว่าเรื่องนี้ถามจริงๆบอกตรงๆเลยว่าตัวชูโรงน่าจะเป็นคุณหมออ่ะเพราะว่าคุณหมอทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยมันดูฮาดูแบบ ไปได้เรื่อยๆเนี่ยคุณหมอคนเนี้ย เพราะว่าตัวหลัก key message ที่ทำให้ฮาน่ะจะตัวนี้แหละ เพราะว่าจะเอาเรื่องตองตองติ๊งตองมาทำให้พระเอกปวดหัวได้เรื่อยๆส่วนคนนี้ยูนะ เป็นพี่สาวที่บอกที่หายสาบสูญไป แล้วก็ส่วนนี้เป็นรันโดเนาะ ตอนนี้เป็นร่างผู้หญิงอันนี้นางเอกอ่ะ จบเล่มหนึ่ง ส่วนเล่มสอง เนื้อเรื่อง ก็จะมาว่าพระเอกต้องไปเล่นน้ำนู่นนี่ แต่คือใส่ชุดว่ายน้ำไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ไม่งั้นปิกาจูโผล่ ก็จะแก้ไขสถานการณ์ยังไงอะไรยังไง ก็สนุกดีนะ มันทำให้น่าติดตาม ก็เอาตัวรอดมาได้ตามสไตล์พระเอกเนาะ แล้วก็ จะมีอะไรกัน แต่รัก ร้าย <coughs> ก็จะมีแบบมีเรื่องมีนู่นมีนี่ ก็จะมีแก๊กฮาอยู่เหมือนกันนะ แบบ ชอบฉากนี้ก็ชอบอยู่นะ ที่แบบ นางเอก เอ้ย พระเอกต้องใส่ชุดทำงานเพื่อหาเงิน ซื้อของขวัญให้นางเอก ใส่ชุดกระต่าย แต่แม่งไม่เหมือนกระต่ายเลย ดูไปดูมา แล้วก็แบบ แบบไปใส่ชุดทะเลาะวิวาทอย่างเงี้ย ก็โดนหักเงินอะไรเงี้ย หรือแม้กระทั่งตอนป่วยอะไรเงี้ย ฉากสวีทก็มีนิดหน่อยนะ แล้วก็มีเรื่องของลูกพี่ลูกน้องที่มาจับผิด ช่วงแรกจะวุ่นๆ รุ่นพี่รุ่นน้องที่มาจับผิด แล้วก็ เรื่องที่แบบเริ่มเจอต้นตอ แล้วก็แบบว่าจะไปหายูนะตัวจริง บางอันอาจจะพูดไม่หมดนะ ไปหายูนะตัวจริง แต่คือสรุปไปหาแล้วไม่เจอ เหมือนกับเขาไปเรียนต่อที่ฮอกไกโดนู่นนี่ ก็เกิดเรื่องวุ่นๆ มีเรื่องกับแก๊งนู้นแก๊งนี้ เกิดปัญหาระหว่างแก๊ง นางเอกก็เข้าไปพัวพันด้วย แต่พระเอกนี่ก็น่าสงสารอะ <laughs> ก็เข้าไปพัวพัน แต่โดยรวมถือว่าสนุก อ่ะ เรามาไอ้นี่เลยแล้วกัน เพราะบางครั้งนี่เพิ่งอ่านมาแต่รู้สึกว่าเนื้อหามันก็แบบ มันเหมือนไปเรื่อยๆอ่ะ มันเหมือนกับ ช่วง1 2 3อ่ะมันเหมือนมีแผนมาไว้ แต่ช่วง4 5 6มันเหมือนไปเรื่อยๆแบบว่าไหลไปเรื่อยแล้วกัน <laughs> ในความรู้สึก ส่วนตอนจบที่บอกมันไม่ work ก็เพราะว่า เหมือนกับจบประมาณแบบว่าพี่สาวมา แล้วก็ แบบ มาเจอก็แบบเอ้ย แบบนายสวมบทเรามาโดยตลอดเลยเหรอ นู่นนี่ แล้วก็ขออย่าให้พระเอกไปเจออะไรเงี้ย แบบว่าทำเรื่องเลวร้ายไปอะไรเงี้ย โดยที่ไม่ได้แบบฟังอะไรกันเท่าไหร่ แล้วก็ สรุป พระเอกก็เลยต้องผ่าตัดหน้ากลับเป็นเหมือนเดิม ก็จะแบบซึ้งอยู่ช่วงนึงแบบเอ้ย แบบจะไม่ได้ไปเจอแล้วนะ นู่นนี่อะไรเงี้ย แบบเสียใจแบบ แต่ก็ดีแล้วล่ะ ฉันจะไม่ไปเจอนางเอกแล้ว แค่นี้ก็มีความสุขแล้วอะไรเงี้ย เหมือนแบบ พระเอกอะ ดูพระเอกจ๋าไปหน่อย แล้วก็ผ่าตัดกลับเป็นหน้าเดิม ก็กลายเป็นหน้าเดิม แล้วก็ นางพระเอกก็ทำเรื่องที่แบบยังค้างคาใจอยู่ที่แบบ ไม่ได้พูดแล้วไม่ได้ทำอะไรเงี้ย ก็แก้ต่างกับโรงเรียนว่าเอ้ยแค่ขาหักแล้วก็เลยพักฟื้นไม่ได้ไปตายที่ไหน ก็มาสารภาพรัก เนี่ยมันดูเหมือนจะจบ happy ending นะ สารภาพรักแล้วก็ จากไป แล้วก็เหมือนกับ พี่เนี่ยพี่ของนางเอกก็มาขอพระเอกประมาณแบบว่า เฮ้ย ช่วยกลับเป็นหน้าเดิมได้ไหม แบบเหมือนกับช่วยกลับเป็นหน้าเหมือนเดิมได้ไหมเพราะว่าตัวพี่นางเอกอะต้องไปเรียนต่อแต่ไม่อยากให้น้องเสียใจแบบพระเอกบอกได้สิฉันทำได้นู่นนี่ยังไงก็ทำได้ นู่นนี่อะไรเงี้ยแต่หมอก็บอกว่า ถ้าทำแล้วอ่ะก็จะไม่กลับเป็นหน้าเดิมได้แล้วนะเพราะว่ามันศัลยกรรมไปมาคนเรามันแบบเต็มที่ก็แค่ครั้งสองครั้งอ่ะ ถ้าเกิดผ่าตัดพลาดขึ้นมาครั้งนี้จะกลายเป็นว่าหน้าไร้อารมณ์อย่างงู้นอย่างนี้ไป หรืออาจจะอัปลักษณ์ไปเลยก็ได้แต่พระเอกบอกทำได้ เบ็ดเสร็จปุ๊บ แบบหน้าแบบนี้ฉันไม่เอาแล้วแล้วฉีกปุ๊บอ้าวกลายเป็นว่า สรุป หมอไม่ได้ผ่าตัดให้ก็คือไว้หน้าเดิม โดยอ้างสาเหตุนู่นนี่นี่แล้วก็แค่เอา ไอ้นั่นมาหล่อให้พระเอกบอกแล้วทำไมรู้สึกเจ็บตอนนั้นบอกอ๋อฉันแค่เอายาชาหรือยาทำให้แสบๆมาทาแค่นั้นแหละ ก็เลยจบประมาณนี้ มันก็โอเคงั้นช่วยอยู่กับน้องต่อแล้วกัน ก็เลยกลายเป็นว่ามาอยู่ด้วยกันต่อเหมือนเดิมแล้วก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมแล้วก็เหมือนกับว่า แบบจนกว่าจะถึงวันที่ จะได้เป็นรันโดตัวจริงเราจะอยู่ด้วยกันด้วยใบหน้านี้อีกครั้งกลายเป็นว่าจบที่แบบ พี่ไปเรียนต่อความรู้สึกนี่มันรู้สึกเหมือนเห็นแก่ตัวอยู่เหมือนกันนะ ไปเรียนต่อแล้วก็ปล่อยให้รันโดพระเอกมาใช้ชีวิตนางเอกแบบ หญิงๆอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้รู้สึกมัน ไม่ค่อย work ครั้งแรกเขาคิดตอนอวสานสองแบบนะอวสานแบบ คิดว่าพระเอกฝันอยู่ แล้วก็ตายอะไรอย่างเงี้ยแบบ เหมือนกำลังฝันอยู่นะ อะไรประมาณนั้นแต่สรุปไม่เอาอวสานแบบนี้ ประมาณนี้เลยก็อ่านเพลินๆอ่ะอ่านได้เรื่อยๆอ่ะ สนุกสนานอยู่แต่ติดอยู่อย่างเดียว เนื้อหามันน้อยไปอ่ะ จริงๆมันเล่นได้อีกหลายอย่างแต่เขาจบ ประมาณเนี้ย มันก็เลยทำให้ค้างคาว่าเอ้ยสรุปลีนะเป็นยังไงพี่สาวนางเป็นคนยังไงอะไรเงี้ยที่พระเอกปลอมตัวแล้วก็ ทำให้รู้สึกแบบ มันยังมีตัวละครหลายๆตัวเลยรวมถึงบ้านพ่อแม่พระเอกพระเอกไม่คิดจะกลับบ้านเลยวะ นู่นนี่มันทำให้รู้สึกแบบไหนจะน้องชายพระเอกอีกที่พูดถึงแล้วไม่ได้เอ่ยแบบว่าเฮ้ยเป็นยังไงเป็นคนนิสัยแบบไหนอะไรอย่างงี้ยังไงอย่างเงี้ย มันเลยทำให้รู้สึกว่า แต่โดยสรุปโดยรวมนะก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับพล็อตเรื่องอย่างที่บอกว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าผู้ชายแปลงหน้าเป็นผู้หญิงแล้วต้องเข้าไปป่วนอยู่ในโรงเรียนเนาะแล้วอยู่ใกล้กับพระเอกด้วย ก็เป็น love comedy อีกเรื่องนึงที่น่าสนใจรวมถึงลายเส้นก็สวยด้วยครับเพราะว่าลายเส้นเรื่องนี้เป็นลายเส้นต้องบอกว่าตัวนางเอกลายเส้นก็น่ารักเนาะแล้วก็ ตัวละครทุกตัวมีลายเส้นที่แบบดูน่ารักหมดเลย ก็ เป็นอีกเรื่องนึงที่ ควรเก็บมาอ่านดูนะครับ ลายเส้นสวยครับแล้วก็อ่านเพลินๆด้วย สนุกสนานไปอีกแบบหนึ่งเนาะ ต้อง love comedy ในโรงเรียนแล้วก็ปัญหาวุ่นวายเพราะว่าพระเอกเป็นผู้หญิง แล้วมันจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นต้องมีผู้ชายมาตอมนู่นนี่แน่เลยเพราะว่าหน้าเหมือนนางเอกแล้วสวยด้วยรวมถึงมีความร่าเริงอย่างงู้นอย่างนี้ แล้วก็พระเอกจะแก้ไขปัญหาแต่ละอย่างยังไงแล้วก็จะแถแบบไหนอีกเพื่อให้ตัวเองสามารถอยู่รอดได้โดยไม่โดนเปิดเผยมันก็จะวุ่นวายประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นพล็อตที่น่าสนใจแล้วก็สนุกดียังไงลองไปอ่านดูแล้วรู้สึกยังไงก็ มาบอกกันได้นะครับหรือใครยังไม่อ่านแล้วก็กำลังหาอ่านอยู่ก็ ลองมาฟังก่อนได้ครับผมว่ามันเป็นยังไงเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเนื้อหาก็จะประมาณนี้ ก็ลองดูครับคนเขียนเรื่องเดียวกับ M0 เนาะสำหรับใครที่อยากให้รีวิวเรื่องไหนอีกเพิ่มเติมก็สามารถแจ้งได้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับขอบคุณครับ